สวัสดียามเช้า จากออสเตรเลียนะคะ ก็มา เพิ่มนะคะพลังงานบวกด้วยกัน มาดูดอกไม้สวยๆนะคะ หลายๆคนที่ คิดร้ายกับตัวเองนะคะฆ่าตัวเองอยากจะ ฆ่าตัวตายเป็นคนซึมเศร้าอยากอยู่คนเดียวหรือว่ามีปัญหาชีวิตอะไรเนี่ยนะคะ มีวิธีแก้ค่ะ ก็คือคุณแค่ ออกมานะคะออกมาสู่ธรรมชาตินะคะธรรมชาติจะเยียวยาคุณนะคะ ดอกไม้ที่ Creator นะคะได้สร้างเอาไว้ ให้เราได้มีความสุขนะคะได้ใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ คนที่ เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ คุณก็แค่ออกมาเดินนะคะกลางธรรมชาติ ติดนะคะมาเดินตามธรรมชาติที่สวยงาม เห็นดอกไม้ flower here Maria flower look see the flower with the insect beautiful look at that ความงามแห่งธรรมชาตินะคะ โอเค ความงามของธรรมชาติก็จะ ช่วยนะคะทำให้พลังงานลบในตัวคุณ ความเจ็บไข้ได้ป่วยทุกสิ่งทุกอย่างเป็นพลังงานนะคะ มันจะทำลายจิตของคุณคุณต้องทำจิตให้แข็งคุณจะต้อง นะคะออกมารักตัวเอง อยู่กับธรรมชาตินะคะ คนที่ป่วยหรือว่าท้อแท้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ย คุณแค่ออกมาอยู่กับธรรมชาติแล้วคุณก็จินตนาการนะคะว่าแสงแดด เนี่ยก็คือพลังงานชีวิตพลังงานธรรมชาตินะคะ ที่พระผู้สร้างได้สร้างสรรค์สิ่งดีๆให้มนุษย์เรา เราเกิดมาจากธรรมชาติเวลาเราตายไปเราก็กลับมาอยู่กับธรรมชาติ ฉะนั้นนะคะก็อยากให้ทุกท่าน ได้รักษาตัวเองรักตัวเอง โดยอยู่กับธรรมชาติ แอบกระซิบอันนี้ที่ทำงานจุไลนะคะโชคดีที่แบบที่ทำงานก็อยู่ในหุบเขา ที่อลัมบีไฮซิดนีย์ อันนี้ก็มาส่งพลังบวกยามเช้าทุกวันนะคะ ก็ออกมาเดินออกกำลังกายจุไรทำงานเป็น Physical Therapy ก็จะ ช่วยด้านออกกำลังกายฟื้นฟูสุขภาพให้คนไข้ หลังผ่าตัด ให้กลับมา มีสุขภาพดีเหมือนเดิม ก็เลยมาส่งต่อพลังงานดีๆได้ทำเรื่องนี้ไปด้วยเรื่องจิตวิญญาณควบคู่ไปด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ บางวันพลังงานเราก็จะหมดนะคะ อย่างจุไรพลังงานหมดเนี่ยตอนเย็นหลังเลิกงานเราก็ ออกไปเดินรับธรรมชาติก่อน พระอาทิตย์ตกดิน เนี่ยก็จะสวยงามมากเลยเป็นแบบต้นไม้พืชพันธุ์ธรรมชาติที่ทำงานก็อยู่ ติดกับ เขาเรียกว่าอะไรบุช ติดกับที่แบบเป็นป่าเนี่ยค่ะ เขาเรียกป่าหรือเรียกอะไรสวนธรรมชาติแต่อันนี้มันขึ้นมาเป็นเหมือนป่าที่ออสเตรเลีย ก็จะอยู่รายล้อมธรรมชาติ ตลอดเวลานะคะ ก็วันนี้ก็มาประมาณเท่านี้ส่งความรักความสุขรักแบบไร้เงื่อนไขนะคะ ถ้าทุกคน มีความรักให้กันนะคะเหมือนแบบรักธรรมชาติเนี่ยมันก็จะช่วยฟื้นฟูตื่นรู้จิตของเราเนี่ยให้แบบพัฒนาแล้วเราสามารถที่จะก้าวไปสู่โลกใหม่ไฟดีรักกันแบบไร้เงื่อนไขมีวิวัฒนาการทุกคนมีสิ่งที่ต้องการมีบ้านมีรถมีทุกสิ่งทุกอย่างแบบฟรีธรรมชาติค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ